สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เออเสียงอาจจะก็ก็เก๊กๆอะไรไปทั่วขออภัยด้วยนะครับ ก็ <laughs> อ่ะขออภัยไปด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้นะครับขอมารีวิวนะครับ ตัวชิ้นงานของผมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ RC Relay Switch นะครับ เนี่ย แล้วมันก็มีเสียงไก่อยู่อย่างเงี้ย <laughs> เสียงที่หมายเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์แล้วกันเนาะอ่ะนะครับ ก็ตัว NTW ตัวนี้นะครับเป็น NTW ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ไอ ที หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นรหัสมันนะ แต่ว่าเราไม่ต้องรู้หรอก เรารู้แค่ว่ามันคือ RC Relay Switch นะครับผมที่ใช้กับพวกรีโมทพวกเนี้ยเนี่ยนะครับ รีโมทที่เป็นรีโมท RC ทุกรุ่นเลยนะครับ สามารถใช้รีเลย์ตัวนี้ได้นะครับ ใช้ร่วมกับ Receive นะครับ ใช้ในการสั่ง on off relay นะครับ ถ้าเป็นโมดูลรีเลย์ทั่วไปนะครับผมจะไม่สามารถใช้กับรีโมทพวก RC ได้นะครับ เราเสียบไปมันก็ไม่ประโยชน์หรอก มันก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็เปิดไม่ได้ปิดไม่ได้นะครับ มันต้องใช้เป็นพวกรีเลย์พวกนี้นะครับ เป็นระบบที่เขาทำขึ้นมาเป็นระบบดิจิตอลนะครับผม ตัวแปลงสัญญาณ พี พี เอ็ม นะครับผม เป็นสัญญาณ Logic High Logic Low นะครับ ในการสั่ง on off relay นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบโฉมใหม่นะครับผมที่เป็นชิ้นงานตัวจริงแหละที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ที่ลูกค้าสั่งซื้อไปจะได้แบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวต้นแบบนะครับ ที่คลิปก่อนที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นชิ้นงานต้นแบบนะครับ ข้างล่างก็จะปิดไปหมดอย่างนี้นะครับ แต่ชิ้นงานที่ได้ไปจริงๆนะครับ ของลูกค้าทุกคนนะครับ จะมีฟิล์มหดแบบนี้นะครับ ไม่สีฟ้าก็สีใสนะครับ นี่นะครับ จะไม่ได้เป็นเปลือยแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไรผมไว้เพื่อป้องกันน้ำกันอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นชิป ซี พี ยู นะครับผม ไม่ใช่ ไอ ซี ธรรมดานะครับผม เป็นชิป ซี พี ยู เลยนะครับผม ในการแปลงสัญญาณนะครับผม สัญญาณพวกสัญญาณ ที พี เอ็ม เนี่ย ให้เป็น Logic High Logic Low นะครับผม ให้ตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับผม สั่ง High สั่ง Low ตัวรีเลย์นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะใช้งานมายังไงนะครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้ต่อโหลดทดสอบให้ดูนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นมอนิเตอร์นะครับผม ตัวดิจิตอลมิเตอร์เนี่ย ในการวัดขาให้ดูนะครับ ว่าพอเราเปิดพอเราปิดแล้วเนี่ยรีเลย์มันจะสั่งทำงานยังไงนะครับ เสียงวุ่นวายมากเลยนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมผมโคตรหงุดหงิดเลยเสียงแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นดิจิตอลมิเตอร์นะครับผมจะวัดไปที่โหมดนะครับเช็คสายไฟขาดสายไฟรั่วนะครับ ก็คือถ้าสายมันชนกันนะครับ ตัวนี้จะขึ้นค่าแบบนี้นะครับ เป็นตัวเลขเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีเสียงดังติดร้องนะครับ ก็ถ้ามันติดกันนะครับ มันจะร้องแบบนี้นะครับ ผมจะทำการเอามาต่อนะครับ ขากลางอันนึงแบบนี้นะครับ โอ้โห ไก่ครับไก่แหมแล้วก็อีกอันนึงนะผมจะลองเอาไปจ้ำอันที่สามดูนะครับ แบบนี้ อ่ะ มันจะติดนะครับ มันจะเชื่อมกันอยู่นะครับ แต่ถ้ามาอันแรกล่ะ มันจะไม่เชื่อมนะครับ อ่า แบบนี้ผมจะไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน จากนั้นนะครับที่ปลายสายนะครับของตัว RC Relay Switch นะครับ ตัวนี้ในคลิปเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวตัวต้นแบบนะครับ แต่ว่าตัวนี้สินค้าจริงจะเป็นแบบนี้นะครับ เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับผมก็เอาไปต่อกับ receiver ของเราได้เลยนะครับ จะเป็น receiver รุ่นไหนก็ใช้ได้หมดนะครับ อย่างผมผมก็จะต่อกับตัว อ่า เอฟ เอส ไอ เอ หก บี นะครับผม ผมก็จะทำการต่อแบบนี้เลย ปั๊บอ่ะผมต่อไปที่ Channel หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว Receive แน่นอนต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ ผมจะใช้เป็น อะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์เรานี่แหละนะครับผมในการทำเป็นตัวแปลงไฟออกมานะครับ เป็นไฟ ห้า โวลต์นะครับ ตัวโมดูลรีเลย์ของผมนะครับ ผมจะรองรับไฟอยู่ที่ สี่ถึงหก โวลต์นะครับผม ถ้าเกินนี้นะครับ เกิน หก โวลต์เนี่ย อาอาจจะเสียได้นะครับ ดังนั้นไม่ควรใช้ไฟเกินนี้นะครับ ผมก็จะทำการต่อนะครับ เพื่อเอาไฟเลี้ยงออกมานะครับ สายสีขาวผมให้เป็น ห้า โวลต์แล้วกันนะครับ แล้วก็สายสีน้ำตาลหรือเปล่า เป็นให้เป็น ground จากนั้นผมก็จะเอาเสียบเข้ากับตัว receiver นะครับ เพื่อเป็นไฟเลี้ยงให้กับตัว receive นะครับ เสียบไหนก็ได้นะครับ เพื่อให้เป็นไฟเลี้ยงเฉยๆนะครับ เราจะใช้ไฟเลี้ยงจาก Speed Control จะใช้ไฟเลี้ยงจากตัววงจรอะไรก็ได้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับทำการเปิดรีโมท โอเค ตอนนี้รีโมทผม connect แล้วนะครับ ผมจะลองโยก Channel หนึ่งนะครับ ที่ผมต่อไว้นะครับ จะเห็นนะครับ พอผมโยกขึ้นนะครับ มันจะติดนะครับผม ก็คือขาหนึ่งกับขาสองในชนกันนะครับ พอปล่อยมันก็จะตัดนะครับ โยก ติดปล่อยตัดนะครับ เราจะไปใช้กับพวกสวิตช์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ยังไง สมมุติว่าผมจะไปใช้กับสวิตช์ D แล้วกัน เราก็ต้องเอาไปเสียบที่ Channel ห้า หรือไม่ก็ Channel หก นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาตั้งค่าที่รีโมทนะครับ ว่า Channel ห้า หรือว่า Channel หก เราเนี่ยมันอยู่ที่สวิตช์ไหน ก็ไปที่ตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ไปที่ตรง Channel ที่เราเสียบไว้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่า ห้า หรือ หก ของผมเนี่ย อ่ะโอเคมันเป็น หก อยู่แล้วนะครับ ก็พอเราสับสวิตช์ D นะครับผม ดูนะ สับลงปุ๊บ สายไฟนะครับผม ขาหนึ่งกับขาสองนะครับ เชื่อมกันนะครับ เอาขึ้น ตัดนะครับ เอาลงเชื่อมนะครับ เอาขึ้นตัดนะครับ เอาลงเชื่อมนะครับ ขึ้นตัด ลงเชื่อมนะครับ อ่ะ พอลงมาเชื่อมอยู่ใช่ไหม สมมุติว่าผมต่อขาสองกับขาสามแทนนะครับ อ่ะ ตอนนี้ขาสามจะไม่เชื่อมนะครับ กลับกันนะครับ ถ้าเอาขึ้น มันก็จะเชื่อมนะครับ เอาลง มันก็จะตัดนะครับ ขึ้นเชื่อมนะครับ ลงตัดแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็คือตัว RC Relay Switch นะครับผม มันก็คือ Relay นะครับผม ตัวเปิดปิด Relay นะครับ วงจร Control นะครับ เปิดปิด Relay นะครับ โดยการแปลงสัญญาณ พี พี เอ็ม เนี่ยจาก Receiver เนี่ยนะครับผม ให้เปิด Relay ปิด Relay นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเอาไป adapt กับอะไรก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ของลูกค้าผมก็จะเอาไปเปิดปิดมอเตอร์รถตัดหญ้าบังคับวิทยุนะครับ หรือว่าก็หรือไม่ก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เปิดปิดเครื่องยนต์นะครับ มันแล้วแต่ลูกค้าจะเอาไป adapt นะครับ เอาไปใส่กับโหลดมอเตอร์นะครับ สั่งเปิดปิดมอเตอร์ระยะไกลนะครับ โดยรีโมทพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะควบคุมมอเตอร์หรือว่าควบคุมไฟอะไรต่างๆเนี่ย กับรีโมทพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้กับ Speed Control ใช่ไหมครับ ซึ่ง Speed Control ตัวหนึ่งนี่แพงมากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมคลิปนี้ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมลดราคาให้แบบสุดๆกันเลยนะครับผมราคาปัจจุบันนะครับ ผมลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมให้ตลาดจีนแตกกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ผมไปเช็คดูตลาดจีนนะครับ พอช่วงโปรโมชั่นของเขานะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เรทประมาณนี้นะครับ อาจจะมีบวกๆขึ้นไปอีกแล้วแต่ร้านนะครับ แต่ไม่มีร้านไหนที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทเลยนะครับ ราคาต่างประเทศนะ ราคาจีนนะ แต่นี่นะครับผมฝีมือของผมเองนะครับผมฝีมือเด็กไทยนะครับ ฝีมือคนไทยนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผมให้มันรู้ไปฮะ จัดไปครับผมราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีราคาปลีกราคาส่งด้วยนะครับ แต่ราคาทั่วไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าสั่งมากกว่า สิบ ตัวอย่างนี้ก็หลังไมค์กันทีนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็สินค้าตัวจริงที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าวงจรภายในเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเจียนใหม่นะครับ เอ่อ ออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ คืออะไร ดวนเก่านะครับ ผมขออนุญาตปิดระบบไปเลยแล้วกันนะครับ หลังจากทดสอบเสร็จแล้วเนาะ อ่ะ ปิด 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 ปิดไปนะครับ โอเค นะ ตัวเจนเก่านะครับ ตัวรุ่นเก่า ไม่ใช่ตัวรุ่นเก่า ตัวต้นแบบ เรียกว่าอย่างนี้ ก็เป็นเจนเก่าแล้วแหละ เพราะว่ามันมีช่วงที่เป็นช่วงหนึ่งที่ผมขายไปสักประมาณได้เดือนหนึ่ง มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ขามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแบบ jumper แบบนี้นะครับ เอามาเสียบแบบนี้ และก็เอาไปเสียบกับ receive อีกทีนึงนะครับ แต่รุ่นใหม่นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบหัวตายนะครับ ผมไม่สามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้ทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้มันแข็งแรงกว่านะครับ ก็คือเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยสายมันก็ไม่หลุดไม่หักนะครับ แต่ตัวเนี้ยโอกาสที่สายหักเนี้ยมันอาจจะมีนะครับ ย้ำว่าอาจจะมีนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยเจอนะครับ ผมก็เลยแบบว่า เออ เราเอาคุณภาพไว้ก่อนนะครับ ผมเลยออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าต้นทุนทำก็สูงเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนบอร์ดจีนนะครับ บอร์ดจีนก็คือเขาจะเอาสายไฟเนี่ย มาบัดกรีใส่กับขาตรงนี้เลยถูกไหมอ่าเขามาบัดกรีใส่ตรงนี้แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราโยกสายไปมาสายขาดนะครับ สายขาดสายหลุดบางคนบัดกรีไม่ได้ต้องทิ้งซื้อใหม่นะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมแก้ปัญหาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่เจอปัญหาอื่นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับวงจรนะครับ ไฟเลี้ยงนะ รองรับไฟอยู่ที่ สี่ถึงหก โวลต์นะครับ ต่ำกว่า สี่ โวลต์ ระบบอาจจะไม่ทำงานนะครับ สี่จุดห้า มานั่นแหละ อ่า สี่จุดห้า โวลต์เนี่ยอาจจะไม่ทำงานครับ ไฟเนี่ยผมให้ rate ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า หก โวลต์ประมาณนี้ อ่า สี่จุดห้า ถึง หก โวลต์เนี่ย อยู่ใน rate ประมาณนี้นะครับ เป็นไฟเลี้ยงของตัวนี้นะครับ ถ้าเกินนี้หรือต่ำกว่านี้ อาจจะไม่ทำงานนะครับ หรือถ้าสูงกว่าเนี่ยมันอาจจะเสียอาจจะช็อตได้นะครับ อาจจะไหม้ได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นข้อยกเว้นนะครับ มันก็เป็นหมดทุกอันแหละนะครับผม RC Relay Switch นะครับ ถ้าปล่อยไฟเลี้ยงมากเกินไปนะครับ มันก็เสียนะครับ เพราะว่าชิป ไอ ซี ตัวนี้นะครับผม ก็คือมันเป็นชิป ซี พี ยู เลยแหละนะครับ ราคานี้ก็พุ่งจ้าดเลยนะครับ แพงมาก อ่า แต่ผมก็เอามาทำให้คนไทยได้ลองใช้กันนะครับ อ่ะสเปคโหลดนะครับผมตัวนี้เป็นครับเป็นรีเลย์สิบแอมป์นะครับผมอ่าขา เอ็น ซี เอ็น โอ นะครับผมโหลดกระแสได้สิบแอมป์นะครับจะไปต่อกับ อ่ามอเตอร์ต่อกับไฟต่อกับเครื่องยนต์อะไรยังไงก็เอาไปใช้ได้อยู่แล้วนะครับสบายเหลือๆนะครับสิบแอมป์ก็คือโหลดมอเตอร์ได้สบายเลยนะครับ อ่า จะไปทำอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าจะเอาไป adapt นะครับ ก็โอเคเนาะใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับไม่ใช่แค่ของ FlySky นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยถ่ายรีวิวไปแล้วนะครับผมผมใช้กับรีโมทของอ่า Futaba หรือเปล่า หรือของไฟพัดหรืออะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้เหมือนกันรีโมทส้มมาแหละที่เขาเรียกกันรีโมทส้มอ่ะนะครับก็ใช้เหมือนกันนะครับใช้ได้นะครับก็คือจะบอกว่า ตัวเนี้ยมันใช้กับรีโมทได้ทุกรุ่นเลยนะครับผมสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะผมที่ Line แอท สามแปดสาม iLogo นะครับหรือว่าแฟนเพจ NTW Production นะครับหรือจะโทรติดต่อเข้ามาโดยตรงเลยก็ได้นะอ่ะนะครับผมเป็นเบอร์นะครับผมศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับผม อ่าถ้าโทรมาเนี่ยอาจจะตอบเร็วกว่านะครับแต่ถ้าติดต่อมาทาง Line แอท Official นะครับหรือว่าทางเพจเนี่ยอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์นะผมชอบทำงานปฏิบัติมากกว่านะครับอ่ะโอเคนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผม ใครอยากได้สนใจติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผลงานของผมเองนะครับฝากซื้อกันด้วยนะครับ อ่าผลงานฝีมือเด็กไทยนะครับผมฝากด้วยนะครับกำลังตั้งตัวครับขอบคุณครับ